เอาทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเหตุการณ์เมื่อที่ได้เกริ่นกันไปค่ะว่าเป็นเหตุระทึกใจกลางเมืองสุราษฎร์กันเลยค่ะได้เกิดเหตุดวลปืนกันสนั่นหน้างานแต่งค่ะงานนี้ก็ต้องบอกว่าดับทั้งคู่นะคะเซียนพระดังคุณแพนสุราษฎร์กับเจนทองล่อเจ้าของพับดังค่ะ โดยเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้รับแจ้งเหตุยิงกันบนลานจอดรถในงานแต่งงานที่โรงแรมบรรจงบุรีงานนี้นะคะก็มีผู้เสียชีวิตสองรายแล้วก็บาดเจ็บสองรายค่ะโดยที่เกิดเหตุนะคะก็เป็นลานจอดรถด้านหน้าอาคารจัดเลี้ยงอยู่บริเวณด้านล่างของโรงแรมพบศพรายที่หนึ่งก็คือนายพานุพงษ์หรือว่าแพนสุวรรณสิ้นอายุสามสิบห้าปีเซียนพระชื่อดังค่ะชายาคุณแพนสุราษฎร์มีอาวุธปืนสั้นแบบแมกกาซีนตอกอยู่แล้วก็ห่างกันไปประมาณสองเมตรเนี่ยเป็นศพรายที่สองนะคะชื่อนายวิรัตสุดผักดีหรือว่าเจนทองล่ออายุสามสิบเก้าปีค่ะมีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะลำตัวสะโพกแล้วก็ขาขวาในที่เกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบปลอกกระสุนปืนแล้วก็หัวกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมแล้วก็เก้ามมประมาณสิบห้าชิ้นก็เก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมีสองรายค่ะรายแรกเป็นผู้หญิงนะคะชื่อนางสาวการสิริหรือว่าแพทย์สุวรรณสิ้นนะคะหรือว่าติ้วต้งอายุสามสิบปีคนนี้เป็นภรรยาของนายพานุพงศ์ค่ะมีบาดแผลถูกยิงที่ข้าซ้ายรู้สึกตัวดีและอีกหนึ่งรายเป็นผู้หญิงชั้นเดียวกันค่ะนางสาวธนัยธรลือเทงนะคะอายุยี่สิบปีถูกยิงที่บริเวณข้าด้านขวาก็รู้สึกตัวดีค่ะ
ครับสอบสวนเบื้องต้นนะครับว่าทราบว่าภายในโรงแรมมีการเลี้ยงฉลองมงคลสมรสโดยทั้งสองเนี่ยอะไรครับคุณเจ็บเนี่ยมาร่วมงานแต่งงานนะครับซึ่งนายพานุพงศ์หรือคุณแพทย์นะครับกับนายวีรัตน์เนี่ยเคยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันแล้วก็มีความขัดแย้งกันมากว่าสองปีแล้วทั้งสองเดินทางออกจากงานเลี้ยงมาเจอกันบริเวณลานจอดรถหน้างานนะครับโดยนายวีรัตน์หรือจีน นะครับหน้าเดินออกมาก้นและก็นายพานุพงศ์หรือแพทย์เนี่ยเดินตามหลังมาลักษณะคล้ายจะมาเคลียร์ปัญหากันจนเกิดเหตุยิงต่อสู้ดังกล่าวขึ้นล่าสุดนะครับนานี้เกิดเสร็จแล้วเนี่ยล่าสุดวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนวันเสาร์นะทางด้านพลตำรวจตรีศักดิ์ศิราเพือกอำกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็เดินทางมาติดตามคดีโดยตนเองที่สภ.เมืองสุราษฎร์ธานีรวมประชุมคลี่คลายคดีใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับจากการสอบสวนก็มาที่บอกแล้วครับทางคู่ก็ขัดแย้งกันมาโดยมีการโต้ไปโต้มาทาง
ค่ะ
เฟซบุ๊ก และก็เมื่อมาเจอในงานทางร่องก็ยิงกันแล้วก็เสียชีวิตที่เกิดเหตุนะครับสืบทราบว่าบุคคลเนี่ยก่อนตอนนี้มีการรวบพยานคนที่ร่วมก่อเหตุอีกสองคนนะ
อืม
ในสองคนนี้รายแรกนะครับเป็นผู้ที่ยิบปืนของนายคุณแพทย์นะครับนะก็มีออกหมายจับแล้วยิบปืนออกจากโรงพยาบาลก็คือนายต๋องหรือพงศธรไกรทองยอมรับว่าเอาปืนไปจริงนะครับเนี่ยโดยไปส่งคุณแพทย์ที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วตอนเกิดเหตุชุลมุนนะแล้วก็ยิบปืนมาทิ้งที่บริเวณ
อืม
ริมถนนหน้าโรงแรมนั่นเองครับตำรวจก็พาไปเอาปืนคนปืนนะครับนะส่วนอีกรายเนี่ยก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานอันนี้วันเสาร์นะ
ค่ะ
พอวันอาทิตย์เนี่ยแต่ว่านะครับพลตำรวจตรีสรัญยูชำนาญรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เปิดเผยนะครับว่าศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกหมายจับนายธพดลหรือเจมส์อีกคนหนึ่งแล้วนี่เป็นคนที่สองอายุสามสิบปีนะครับเพราะได้ครับเพราะจากการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยของเจ้าหน้าที่ทราบว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
อืม
นายนพดลเป็นคนสนิทของนายเจนนะ
อืม
จะอาวุธปืนขนาดเก้ามมไปยิงนายพานุพงศ์หรือว่านายคุณแพทย์นั่นเองซึ่งแก่ความตายแล้วก็ลบหนี้ไปครับขณะนี้อยู่ในการออกหมายจับนะครับนะในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็คดีอาวุธปืนนั่นเองครับก็คือสรุปแล้วตอนแรกพอออกมาใช่ไหมนายเจนออกมาใช่ไหมนายคุณแพทย์ก็ยิงนายเจนตายแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นายเจมก็เป็นคนยิงนายคุณแพทย์ตายแล้วก็ลบหนี้ไปนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมืองสุราษฎร์ธานีครับ
อืม ค่ะ ค่ะ